อ่าสวัสดีครับ
ฮัลโหล
วันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันเหมือนเดิมแต่เราจะมาเล่น Minecraft ห้าสิบ วันกัน เพราะไม่เอาร้อยวัน เพราะว่ามันจะนานเกินใช่ปะ
ตายได้ห้าครั้ง โอเคไหม
คือเราตายได้แค่ห้าครั้งอ้าวเผลอกด
แล้วจะกดออกทำไม
เดี๋ยวทุกคนกดผิดเมื่อกี้ไม่กดปรับกล้องแต่ไปกดออกแทน โอเค คือเราสามารถตายได้แค่สามเออห้าครั้งเท่านั้น
ห้า
คือพอเราครบห้าห้าครั้งแล้วคือจบเลย ใช่ปะ
ใช่
อ่ามาครับห้าสิบวัน อ่ะ
อีฮอตอันอันนี้จะทำเป็น part หรือทำ part เดียว
คือเราจะทำอ่า เราจะทำเป็น part แล้วกันอันนี้คือ part หนึ่งแล้วเดี๋ยวพออีกห้าสิบวันก็จะไปครบร้อยวันใช่ปะอีกอีกถ้าจะทำอีก
เอา
part อ่ะ เดี๋ยวคือแต่ละวันเนี่ยเราจะมาเล่าว่าเราทำอะไรบ้างใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มเล่าเลย วันที่หนึ่งอ่ะเริ่มตัดไม้เลย
ตัดไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ทางก่อน ตรงนี้ไว้สร้างบ้านแล้วกันนะ
คุณโปรก็ ได้ คือจริงๆนะครับพวกร้อยวันเขาจะเล่นกันคนเดียวใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเราอ่ะ มันเล่นคนเดียวมันตายง่ายไง ก็เลยต้องเล่นทั้งหมดสองคน
ใช่
เพราะว่าเราก็เล่นครั้งแรกใช่ปะ
ใช่
โอเคเราก็ตัดต้นไม้ก่อนเลย
นี่ก็คือการเล่นครั้งแรก
อ่า แล้วเราก็ทำการปลูกต้นไม้ แล้วเดี๋ยวคือคลิปนี้ก็อาจจะประมาณยี่สิบห้านาที คุณโปรอยู่ไหน อ่า วันแรกเราก็ตัดไม้มาสร้างบ้านกันเลย แล้วก็ครับไม้ครับโต๊ะครับ stickman มา คุณโปรอยู่ไหนอ่ะ
นี่
นี่คือไหนอ่ะ อยู่ไหน
กระโดดอยู่เนี่ย
อ๋อ เห็นแล้ว เราจะสร้างบ้านกันตรงไหนดี วันแรกก็อาจจะนานหน่อยนะ ก็วันแรกหนึ่งนาทีแล้วเหรอ อ่ะ วันแรกก็สร้างบ้าน
วันแรกก็อาจจะไม่มี
โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนวันที่สองเลยไหม
ไม่ ให้ทุกคนแบบ อ่าเพราะว่าถ้าสอบ
มันจะนาน มันนานคุณ
ก็
มันนานวันหนึ่งมันกี่นาที มันสิบนาทีแล้ว โอเค ตัดไปตอนวันที่สองเลย ตอนนี้นะครับ คุณโปเจอเหล็ก ตอนนี้ยังวันแรกอยู่นะ
ชื่อดีมาก
ตอนนี้คือยังวันที่หนึ่งอยู่นะ โอเค ตอนนี้ก็ยังวันแรกอยู่นะครับ แล้วก็อบเนื้ออยู่ ส่วนโปลิสก็กำลังกลับมาที่บ้าน คือ
เข้าสู่สองนาทีแล้ว
วันแรกอะโคตรนาน คือคลิปนี้จะปาไปน่าจะห้าสิบนาทีเลย แต่เราอาจจะแบบนี้เราอาจจะ
ทำแค่สามสิบนาที
ลง คลิปนี้ถ้าสมมุติมันชั่วโมงหนึ่งอะ อ่า โคตรนานเลยนะ อ่า น่าจะประมาณห้าสิบนาทีเสร็จนะ
เริ่มวันที่สอง
โอเค เนี่ยแหละ เล่าแบบนี้เนี่ยแหละ
ไม่ดีแล้วแบบอย่าฮอต เอาอีกดิ
ยังไง
เอาสักนิดนึง
เอาอีกเหรอ แล้วเราจะเล่ายังไงอะ
เออเมื่อวานก็ไปเจออะไรของน้
creeper แล้วเมื่อวานเราก็ได้ไปเจอ creeper แล้วก็อยู่ข้างนอกแล้ว
ำแล้ว
เราก็ลงไปขุดหินอะไรกันเนาะตัดต้นไม้
แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็
เราควรคราฟถังน้ำ
ทำพื้นแล้ว ทำพื้นที่บ้าน
คุณโปรเราควรคราฟถังน้ำ นี่เราเจอน้ำตอนนี้คุณโปรนะครับเจอถ่านกับ
เหล็กอีกแล้วเหล็ก
เหล็กแล้วก็จะไปอาจจะเจอเป็นที่พื้นที่ร้างในทะเลทรายใช่ไหม
ใช่
โอเค
พอเจอ หินทะเลทราย
โอเคเราก็ตัดไปวันที่สามเลยนะได้เวลาเริ่มวันที่สามแล้วทุกคนโอ้โหขนาด วันที่สามก็ยังนานเลยมา วันที่สามวันนี้เราจะทำอะไรกันเราได้มีเจอเหล็กเพิ่มใช่ไหมคุณโปรเมื่อวาน
ใช่
แล้วเราก็ได้เนื้อมาโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวพี่ครับถังน้ำแล้วนะจะปลูกฟาร์มแล้ว
ได้ เอ่อตอนนี้วันนี้พระละโปก็จะบอกว่าไปตัดไม้ส่วนเขาก็จะไปขุดหินตรงเหมืองอ่ะเหมืองอันเก่าเล็กๆแล้วจากนั้นน่ะเราก็จะต่อเติมบ้านกัน
อือฮึ แบ่งหน้าที่กันทำ
ใช่ไปกันเลย วิ
Let's go เอาแล้วแล้วฟาร์มใครทำอ่ะ
ฮะ
ฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มอะไรฟาร์มสัตว์เหรอ
ไม่ไม่ฟาร์มอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็เจอเหล็ก
เจอเหล็ก
ขุดเลยรออะไรล่ะโอ้
ว้าว คุณเลยยะ
คุณโปขุดเลยก็ได้
คุณเลยเดี๋ยวพี่ตัดไม้ก่อน
โอเค เริ่มวันที่สี่นะครับเราก็ทำการขยายบ้านใช่ไหมคุณโปร
ใช่
อ่ะขยายบ้านปุ๊บเจอแกะทำไง
ฆ่าดิ
<laughs> รออะไรล่ะ กระโดดสับ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
กระโดดสับโอเค ได้ขนแกะมาสองแล้วทำไมพอ พอเราทำเตียงมันไม่ drop มาให้สองเนาะ
อืมนั่นสิ พอดไว้ยังหรือยัง
อย่างตอนภารกิจวันนี้เราก็เมื่อวานเราก็ได้ทำฟาร์มข้าวแล้วเราก็ได้ทำเป็นที่ปลูกต้นไม้กรอบปลูกต้นไม้แล้วเราก็ตรงนี้มีต้นไม้โตแล้วแล้วเราก็จะทำเป็นคอกสัตว์ไว้ตรงนี้อยู่ใต้ดินใช่ไหมคุณโป
ใช่
ภารกิจวันนี้ก็คือทำคอกสัตว์ให้เสร็จจับสัตว์มาแล้วเราก็ตัดต้นไม้ขุดหินอย่างนี้
ทำลายป่า
ตัดต้นไม้ทำลายป่าแล้วพระเจ้าก็ส่งโฆษณามาแต่เรายังไม่เจอเลยแต่โปเจอแล้ว
เดี๋ยวไปเลย
โอเคไป ตัดไปวันที่ห้ากันเลย
ตอนกลางคืนได้ไหมล่ะ
ตอนนี้เราก็เจอเหล็กเยอะมากสามสิบเก้าอันเดี๋ยวจะไปคราฟพวกอุปกรณ์ดีกว่า
อย่า
วันที่ห้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เหล็กแล้วก็ถังน้ำเรียบร้อย ส่วนฟาร์มนี่เรายังทำไม่เสร็จ skeleton skeleton ได้เวลาคุณโบได้เวลาครับบนแมว
โดนมิว
บนแมวภารกิจวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนทุกวัน ใช่ไหม
ตัดต้นไม้ใช้ชีวิตไปเลย
ชิวๆเราเอาจริงนะคือเราก็แค่อยู่ในบ้านแล้วก็กินอาหารแล้วก็ออกไปล่าสัตว์มันจนกว่าจะครบห้าสิบวันก็จบแล้วเนาะ
อื
แต่ว่าเราจะทำให้อะไรให้มันมากมายสนุกขึ้นเนี่ย
ยากกว่านี้
โอเค ไป ตัดไปวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่อะวันที่ห้า
เอออย่าฮอตเปิดเปิดคลิปแป๊บนึงบอกว่า อ่าเราตายไม่เกินห้าครั้ง
ใช่เราตายไม่เกินห้าครั้ง แล้วเรายังไม่มีใครตายเลย ตอนนี้
ห้า
ตอนนี้นะครับ เราก็วันที่ห้าใช่ไหมตัดไป ตัดไปวันที่หกเลยดีกว่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน
อะไร มันเสียเวลา
ตูม
เกือบตาย โอเค ไป ตัดไปวันที่หกเข้าสู่วันที่หกนะครับ คือวันที่หกพร้อมกับหกนาที อ่า วันที่หกเราก็หลังจากวันที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ <laughs> เราก็ฆ่าสัตว์ไปหลายตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดูจากเนื้อ
โอ้โหเลยบอก
แล้วเราก็ทำอุโมงค์ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้แต่มันโคตรแย่เลยใช่ไหมคุณโปร
ใช่
โอเค เริ่มมาฆ่าสัตว์เลยรออะไรล่ะ ทารุณแรงคำสาป
พอได้ยัง พอยัง
หายังเลย
พอ
พอดดีกว่า อ้าวพอดไม่ได้ อ้าวสวยแล้ว โอเค โอเค เริ่มวันที่เจ็ด อ่า วันที่เจ็ด
ตื่นย้อนดูนะตื่นมาแล้วก็นอน
โอเค ไป ไปละไม่
อ้าว
เกม <laughs> เพราะว่าวันนี้เราก็ปิดประตูอัดหน้าโปลิสไป
โอ๊ย
วันนี้
ตอนเช้าตื่นมาก็โชคร้ายเลย
อ่า วันนี้ภารกิจวันนี้ เอ้ย เดี๋ยวเล่าเมื่อวานก่อน เมื่อวานก็ทำอุโมงค์สะพานเพิ่มใช่ไหม ส่วนเขาก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์เลย ไม่ได้ฆ่าเลยล่ะ ฆ่าไปกี่ตัวก็ไม่รู้ แล้วก็บ้านเราก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเยอะ วันนี้ก็เหมือนเดิมชิวๆสบายๆตัดไม้ขุดหิน แทบจะไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำเฮียฮอตอะ เฮียฮอตเพิ่งไปเก็บข้าวมาเมื่อวานเองเนี่ย แล้วส่วนเมื่อวานก็จะ skeleton ญาติพี่โตโต้ใช่ไหม
ใช่
วันนี้วันที่เจ็ดก็ โอ้กว่าแบบว่าจะมาถึงวันที่เจ็ดก็โคตรนานแล้วมัน ครบห้าสิบวันก็นานมากเลยอะ พอดเลยไหมคุณโปร
อืมเดี๋ยวจะเพิ่งพอดให้มาดูบนหลังคาก่อน
ทำไม เห็นแล้วคุณไง พอดแล้ว นี่คุณโปรปลูกต้นไม้บนหลังคานะครับอ้าเริ่มต้นวันที่แปดนะครับ
<laughs>
ยังไม่ครบสิบวันเลย
ด้วย ด้วยอากาศที่ ไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่
ใช่ เพราะ โอ้โห อากาศไม่บริสุทธิ์ อ่ะ เมื่อวานก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่
ทะเลาะเรื่องฟักทองบ้าเนี่ย
ใช่แล้วใครไปวางเตียงข้างบนไหนเฮียฮอต
ฮะ อะไร
ไปวางเตียงข้างบนทำไม
ไม่ได้วาง
โม
ไม่ได้วาง
ชิโมอ่ะ
คีโมอะไรล่ะ นี่ ไม่ได้คีโม
แต่ขี้แต่โกหก
อ่ะ ไม่
แต่โม้
ไม่
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ถ้ายอมไม่ยอมรับมาพี่จะฆ่าเฮีย
ไม่
ทำไม
คุณโฟไม่เอาฮอตย้อนค่ะ ไม่รู้จะคราฟอะไรก็เลยคราฟเตียงมา
อ่าฮ่าฮ่า
แล้ววางเตียงไว้บนนี้ดีกว่า เตรียมถังน้ำให้พร้อม
สวัสดีเอ้
อ้าเกือบตายไม่อยู่แล้ว อ้า
อะไรอ่ะ
ไม่อยู่กับบ้านไม่อยู่ที่บ้านแล้วจะสร้างบ้านใหม่ของตัวเองแล้ว
อุ้ยฮอนมีแกะลงมาด้วย แกะว่ายน้ำ
โอเคนะอ่ะเริ่ม
เอ้าแกะหาย
โอเควันแล้วเดี๋ยววันต่อไปวันที่เท่าไหร่นะ
เก้า
โอเควันต่อไปวันที่เก้าแล้ว
ไปบ้านเราไปสวนโรงเรียนนะ
โอเคตอนนี้เปิดคลิปแล้วนะคุณโปรเมื่อกี้นะครับเกิดการทะเลาะกันก็คือคุณโปรตอนนั้นน่ะคุณโปขวางทางเฮยฮอตแล้วฮอตก็เดินไปแล้วฮอตก็ตบแล้วคุณโปก็มากวนแล้วฮอตก็ตายไปหลายรอบ
ไม่ครับไม่ครับอย่าหอนสารภาพไม่ดี
ไม่ อย่า คุณโปอย่ามั่ว
คุณ
ครั้งนี้วันนี้วันที่สิบแล้ว เราก็
ผมฆ่าวัว ผมฆ่าวัวแล้วพี่ฮอต มาฆ่าพี่โอ้ยฮอตอยากได้ดังเพื่ออะไร
เฮ้ยพบแน่เลย
อ่ะคุณโป
หลุดกันแล้ว
เอาแบบนี้อ่ะอันนี้คือไมค์ครับสิบสิบวันดีกว่าไม่ทำห้าสิบวันแล้ว
หลุดกันแล้ว ยี่สิบวันพอ
ฮะ
ยี่สิบวันพอพาพาละสิบวัน
ยี่สิบวันก็นาน ฮะ
พาละสิบวัน
ตอนนี้เราตายกันไปกี่รอบแล้ว
สาม
คุณคุณเหลือสามเหรอ
อ่ะฮะย้อนก็เหลือสาม
แล้วคือของอะฮอตครบไหมโอเค
ครบดูดีๆพี่ไม่ได้เก็บ
งั้นใส่หัวฟักทองดีกว่า
เนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะ
ได้
เพราะวันพรุ่งนี้เป็นตอนว่าง
โอเควันนี้วันที่สิบเราก็จบคลิปเลยดีกว่า
โอเค
เพราะคุณโปร คุณโปรมาแย่งวัว
จะรีบไปไหน
เดี๋ยวเขาจะเอาหนังไปทำชุดเกราะก็ไม่ได้
ไม่แต่ว่าพี่ฆ่าวัวก่อน
จะรีบไปไหน
โอเค
มาเร็วปิดคลิปตรงนี้มาเร็ว
ตรงไหน
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ปรับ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 มุมมองก่อนดิ
ก็ได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เพราะไอ้คุณโปบ้านี่ดิ
นี่แน่
อะไร เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ตบเลยนะ
โอเค
จบคลิปคุณเจอแน่ ยังไม่จบจ้ายังไม่ทำยังไม่ทำ
โอ้พี่ก๊อตจอยเกม
อ่ะทุกคนมีกดจอยเกมเราไปฆ่ามีกดกัน
อ่า
โดนโฆษณาแล้ว
พี่ก๊อต พี่ก๊อตอยู่ไหนอยู่นั่นหรือเปล่าอ้อ
โอเคปิดคลิปเลยดีกว่า